เฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน เป็นงานสไตล์แบบ modernclassic นะครับ แฝงความเป็น luxury นิด ๆ เน้นสีสบายตา เดินเส้นเป็นอลูมิเนียมสี rose gold คู่กับคิ้วไม้ด้วยเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะฮะที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้มาพบกับผมบุ๊กอีกเช่นเคยครับ Triple K by PS Decor นะฮะแล้ววันนี้ครับเราอยู่ในบ้านคุณลูกค้าพามาชมรีวิวงานสวยๆ เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน ครับ แต่ก่อนจะพาไปรีวิว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเราจะได้เอาผลงานดีๆ มารีวิวกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านเวนิว ไอ ดี พระรามเก้ามอเตอร์เวย์นะครับอยู่ตรงมอเตอร์เวย์แถวแถวโซนร่มเกล้าใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นแต่ภายในเนี่ยโจทย์ของคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยต้องการให้เราตกแต่งในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน เป็นงานสไตล์แบบ modernclassic นะครับแฝงความเป็น luxury นิดๆ ปกติแล้วเนี่ยงาน บิ้วอิน ก็จะมี สอง สไตล์นะฮะปิดผิวด้วยลามิเนตกับปิดผิวไม่ใช่ลามิเนตก็คือทำสีนะฮะเป็นงานทำสีแต่ body ทุกอย่างคอนเซปต์ของ Triple K เรายังเหมือนเดิมคือเป็นงานเพาะโครงเป็นงานโครงไม้จริง อย่างลามิเนตกับสีพ่นจริงๆ ก็จะเห็นในหลาย อี พี ไปแล้ว แต่ว่า อี พี นี้ความพิเศษของงานสีพ่นคือมีความ luxury แฝงเข้ามาด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะฮะเริ่มต้นจากโซนชั้น หนึ่ง ก่อนละกันชั้น หนึ่ง ลูกค้าก็จะมีโซนที่ผมยืนเห็นกันมาตั้งแต่เปิดคลิปแล้วนะฮะก็คือชุดทีวี แล้วก็เดี๋ยวจะมีโซนในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์โซน pantry อ่ะเราเริ่มจากชุดทีวีก่อน ชุดทีวีก็เรียบหรูดูดี น้อยแต่ดูมากอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน งานเป็นงานสีพ่นทุกชุดนะครับขัดทำสีลูกค้าเลือกเป็นสีพาสเทลทั้งหมด ปกติในทุกๆ อี พี ลูกค้าจะเห็นอยู่แล้วว่างานสีพ่นเอกลักษณ์เขาคือการใส่คิ้วไม้ แต่โจทย์ของลูกค้าต้องการให้แตกต่างจากงานที่อื่น คือแฝงความเป็น luxury ไว้ด้วย เราเลยเดินเส้นเป็นอลูมิเนียมสี rose gold คู่กับคิ้วไม้ด้วยเลยนะฮะ ตู้ใบนี้จะติดพื้นจะลอยแจ้งได้หมดนะครับ แจ้งได้หมด กระจกด้านข้าง แฝงความเป็น luxury ด้วยกระจกชาทองนะฮะเป็นชาทองแล้วก็ขอบมือจับแบบสีอลูทองอลู rose gold ประมาณนี้นะครับเป็นกดกระเด้งนี่ลูกค้าใส่ของโชว์ไว้บ้างแล้วลูกค้าอนุญาตให้ถ่ายของโชว์ได้นะฮะไฟ แอล อี ดี ซ่อนทุกชั้น ข้อดีของไฟ แอล อี ดี ที่ซ่อนทุกชั้นแบบนี้คือเวลาเราโชว์ของแบบนี้ครับเปิดไฟปุ๊บแสงสว่างมันจะถึงกันทุกชั้นเลยไม่ต้องกลัวว่าชั้นไหนจะสว่างจะมืดกว่ากัน ถ้าเป็นงานสีพ่นแล้วเดินเส้นคิ้วไม้ ผมมักจะชอบเรียกเป็นงานสไตล์โมเดิร์นแบบ contemporary หรือเป็น modernclassic แล้วแต่คนเรียก แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่มีความ luxury ปนเข้ามามีเส้นคิ้วอลูปนเข้ามา ผมเลย slash ให้นิดนึงแล้วกันว่าเป็นงานสไตล์ modernclassic and luxury แล้วกันอ่านะครับแตกต่างจากหลังอื่น โอเค อันนี้เป็นชุดทีวี ลูกค้าแขวนทีวีใหญ่มาก ใส่ทีวีได้เต็มเลยเพราะตู้โชว์ฝั่งเดียวไม่เบียดทีวี สวยๆเลยชุดนี้กว้างประมาณเกือบสามเมตรนะ มาดูด้านหลัง โอ้ สวยมากครับตรงนี้เป็นจุดนั่งชิลในบ้านได้เป็นอย่างดีนะฮะนี่ลูกค้ามีของสะสมเป็นโมเดลตุ๊กตาวางสะสมไว้มีเป็นโจทย์ตั้งแต่แรกแล้วที่จะออกแบบตู้โชว์ตัวนี้คือต้องการของสะสมมีไฟทุกชั้นคอนเซปต์ยังเหมือนกันนะครับเป็นงานสีพ่นแล้วก็มีคิ้วอลูหน้าบานเป็นกระจกชาในตู้ใส่ไฟเป็น modernclassic และ luxury เป็นในตัวด้วยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าลูกค้าเน้นสีสบายตาหลายๆหลังที่พาไปดูงานสีพ่นถ้าย้อนไปดู อี พี อื่นๆใน YouTube เรางานสีพ่นจะหนักไปทางขาวครีมเทาขาวจะเยอะหน่อยนะครับเราเคยมีพาสเทลสีชมพูอ่ะ อี พี แรกที่เป็นพาสเทลฟ้าแล้วกันนะฮะลูกค้าเลือกเป็นสีพาสเทลฟ้าสวยๆเลยเบาตาเดินเข้ามาแวบแรกรู้สึกเลยว่าบ้านโล่งโปร่งสบายตาดู homey มากตู้โชว์ตรงนี้ก็ยังมีนะจริงๆเดิมเป็นเสาเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูจริงๆเดิมทีตรงนี้มีเสาลูกค้าไม่อยากให้เห็นเสานะครับเราก็ทำตู้ปิดสวมเข้าไปได้เพื่อบังเสาซะแล้วก็เป็นตู้ให้เก็บของหรือเป็นตู้โชว์ของได้ใส่ไฟด้านล่างก็เป็นที่เก็บของใส่เป็น soft close ทั้งหมดนะครับมีสีตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกตัดบ้างเป็นสีออกเขาเรียกอะไรเดียเป็นฟ้าครามที่เราเห็นอยู่หลักๆจะเป็นฟ้าพาสเทลเนาะแต่ว่าลูกค้าเลือกที่จะตัดให้ดู contrast ดูมีมิติบ้างโดยการใช้สีฟ้าเข้มขึ้นเป็นฟ้าครามมาตัดนะครับแต่ยังคงคอนเซปต์เรื่องของตัวเส้นอลูสี rose gold ไว้อันนี้น่าจะเป็นจุดชิลของลูกค้าได้เป็นอย่างดีภายในบ้านย้อนเข้ามาดูตรงนี้สักนิด นี่พอด้านในตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยเอาไว้นั่งนะครับมีเพื่อนฝูงมานั่งได้ตรงนี้เราเอาไว้สำหรับเก็บข้าวเก็บของขออนุญาตนะครับจะเก็บแก้วเก็บจานเก็บชามที่จะใช้อยู่โซนนี้ได้ไม่ต้องเกี่ยวกับครัวหนักนะฮะแยกเก็บไว้ได้ด้วยความที่เคาน์เตอร์ตัวนี้ลึก แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนได้นะฮะมันดีไซน์เป็นที่เก็บของได้เดี๋ยวผมต้องปิดแรงๆหน่อย ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะแข็งแรงมากรางเป็นรางลูกปืนนะครับเป็นรางลูกปืนแบบ soft close ทั้งหมด นี่นะฮะ นี่สวยๆเลยรวมถึงหน้าบานตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นสีฟ้าครามเข้มขึ้นโทน mood and tone ตรงนี้ก็จะเป็น two-tone สวยงามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์น้ำนี่มีบานเปิดครบทั้งหมดอ่ะลืมบอกไป top pantry ตัวนี้กับ topเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้เนี่ยเป็น top หินเทียมนะครับเป็นหินเทียมก็จะมีลวดลายให้เลือกได้ลูกค้าก็เลือกเป็นลายแบบ marble หินอ่อนเบาๆตรงนี้นะครับก็เป็นช่องใส่ตู้เย็นดีไซน์ให้เป็นเหมือนซุ้มเนาะมีตู้แขวนมีตู้ข้างเพราะตู้เย็นลูกค้าไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่ที่เหลือตรงนี้เราก็ทำเป็นที่เก็บของได้อีกโดยนี่ครับแชดมนี่ ลูกค้าซื้อชุดเซ็ตของฮาเฟเล่มาเราก็ช่วยติดตั้งให้โอ้เก็บของได้เยอะมากนะฮะคือถ้าลูกค้าไม่ได้ซื้อเซ็ตแบบนี้มาตู้ใบนี้ก็คงซอยเป็นชั้นชั้นชั้นเก็บของปกตินะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากให้เก็บของได้หลากหลายขึ้นไปหาซื้อเซ็ตแบบนี้ก็ได้ครับโฮมโปรบุญถาวรหรือจะเป็นช็อปออนไลน์ของฮาเฟเล่เขาก็มีนะครับแจ้งขนาดได้เราก็จะทำแบบเว้นระยะให้ใส่ชั้นหนึ่งก็สวยมากครับสวยมากเก็บของได้เยอะแล้วก็นั่งชิลกับแขกไปใครมาเพื่อนๆได้ หินตัวนี้ทำ top เต็มแล้วก็ทำขาด้านข้างเต็มทั้งหมดสวยๆ จริงๆก็แล้วแต่ลูกค้าชอบบางท่านก็ทำแค่ top ด้านข้างก็เป็นลามิเนตหรือสีพ่นก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นหินทั้ง top ทั้งขาด้านข้างเพื่อให้ดูแลง่ายเช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้างหลักๆลูกค้าจะบิวเป็นห้องนอน master ไว้คอนเซ็ปต์ไม่ต่างจากเดิมแต่อาจจะมีการเปลี่ยนโทนสีไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับปะ อ่ะโอเคครับก็ขึ้นมาชั้นสองแล้วแต่ก่อนจะไปรีวิวห้อง master ลูกค้านะครับตรงโถงชั้นสองบริเวณนี้ที่เป็น Public Area ลูกค้าก็ทำเป็นเหมือนโซนหิ้งพระนั่งเล่นดูทีวีได้นะฮะแยกจากชั้นหนึ่งตรงนี้ก็จะมีงานบิวของเราอยู่หนึ่งชุดอ่าเป็น sideboard เป็นตู้เตี้ยทีวีง่ายๆเก็บของได้ด้วยนะครับแล้วก็วางทีวีเผื่อนั่งดูทีวีแยกโซนกันนะฮะอันนี้ก็จะอยู่ตรงโถงชั้นสองเดี๋ยวเข้าไปดูชุดใหญ่จัดใหญ่จัดเต็มห้อง master กันก่อนจะเจาะจงลงแต่ละชุดเกริ่นก่อนละกันว่าคอนเซปต์ของงาน บิ้วอิน ห้อง master ยังคงเหมือนเดิมครับยังเป็นงานสไตล์สีพ่นเป็น modernclassic แล้วก็แฝงไปด้วยความ luxury ยังเล่นเส้นอลูยังเล่นคาดเหมือนชั้นหนึ่งแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือโทนสีที่เปลี่ยน feeling ละลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีชมพูพาสเทลห้องนอนจะดูหวานขึ้นเอาใจคุณผู้หญิงนะฮะเจ้าของบ้าน <laughs> ชุดทีวีก็เป็นกรุผนังเต็มนะครับเล่นคิ้วเดินคู่กับอลูสี rose gold นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น sideboard เก็บของนะครับนี่เก็บของได้ทั้งหมดนะฮะ เป็น soft close นุ่มนวลปิดแบบนุ่มนวลนุ่มนวลเช่นเคยไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์คล้ายๆชั้นหนึ่งยังมีตู้โชว์นี่ พอลูกค้าของสะสมค่อนข้างเยอะลูกค้าก็เลย request โจทย์เรื่องตู้โชว์ไว้ใส่ไฟ แอล อี ดี ทุกชั้นกระจกชาทองขอบสแตนเลสสีทองนะครับอันนี้เป็นในส่วนของชุดทีวีปลายเตียงจะอยู่ตรงนู้นนะฮะด้วยความที่เตียงอาจจะอยู่ไกลนะครับลูกค้าก็เลยหาโซฟามาเพิ่มไว้นั่งดูทีวีต่างหากได้ถัดเข้ามาตรงนี้เป็นเตียงนอนนะฮะนี่ขนาดผ้าปูลูกค้ายังเลือกสีชมพูให้เข้ากันเลยนะฮะฐานเตียงเป็นของเรานะครับหัวเตียงก็เป็นของเราโดยฐานเตียงเราในในบิวแล้วผมก็มักจะชอบทำเป็นลิ้นชักแบบนี้ให้ลูกค้าไว้ใครที่บิวเตียงกับผมผมมักจะเสนอฟังก์ชันนี้ให้ด้วยเพื่อเก็บของข้างเตียงได้ผ้านงผ้านวมปลอกหมอนเล็กๆน้อยๆส่วนที่เกี่ยวกับเตียงนะฮะเอาไว้ใส่ตรงนี้ได้นี่เป็น soft close ทั้งหมดหัวเตียงก็เล่นเป็นอลู rose gold คิ้วไม้เหมือนเดิมนะครับกรุเต็มๆหนาประมาณสิบเซนได้ตรงนี้ลูกค้าก็ซื้อฟูกมาวางจบไปในส่วนของเตียงล้อกันเลยนะครับเตียงกับในส่วนชุดทีวีก็จะตกแต่งสไตล์คล้ายๆกันนะครับถัดเข้ามาเป็นโซนเหมือน walk in closet โซนแต่งตัวโซนตู้เสื้อผ้านั่นเองนะครับจริงๆลูกค้ามีการ renovate บ้านนะมีการทุบผนังเชื่อมต่อตัวบ้านให้มีขนาดพื้นที่ห้องใหญ่ขึ้นด้วยเพราะจริงๆถ้าเป็นของโครงการเดิมให้มาห้องไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะครับตู้เสื้อผ้าสียังคงเป็นชมพูพาสเทลละมุนหวานๆสวยงามเหมือนเดิมคาดอลูสี rose gold มือจับลูกค้าก็เลือกให้เข้ากันนะฮะมือจับก็ยังเป็นสีออกชมพู pink pink gold หน่อยนะฮะเปิดเข้ามาเลยแวบข้างใน ชมพูทั้งหมดนะฮะเพราะเราเป็นสีพ่นเราพ่นนอกพ่นในได้หมดเลยนะครับจะต่างกับงานลามิเนตลามิเนตเราจะปิดเฉพาะภายนอกภายในจะเป็นมาตรฐานลามิเนตสีขาวแต่ถ้าเป็นงานสีพ่นจะพ่นนอกพ่นในส่วนใหญ่ระยะบานที่ใช้หลักๆที่แขวนเสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่จากพื้นขึ้นไปสองเมตรไม่เกินสองเมตรสิบที่เหลือก็จะจัดสรรเป็นที่เก็บของจิปาถะให้ลูกค้าไปนะครับโอ้เก็บของได้เยอะมากตรงเข้ามุมลูกค้าบางคนถามผมบ่อยเหมือนกันว่าตู้เวลาเป็น L เข้ามุมแล้วเนี่ยตรง L มันหายไปไหมไม่หายนะครับนี่มันล้วงเข้าไปเก็บของลึกๆได้นะมันล้วงเข้าไปแขวนเสื้อผ้าเก็บของได้เราไม่ได้เสียพื้นที่ไปจากการเข้ามุมนะครับไม่ได้เสียพื้นที่ไปไหนอ่าอันนี้เป็นลิ้นชักเยอะหน่อยนะครับเป็นลิ้นชักเยอะหน่อย เนี่ยลิ้นชงลิ้นชักสีเราพ่นภายในทั้งหมดนะฮะ เป็นราง soft close เหมือนเดิม connect ต่อมาเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง L มาเลยนะฮะหน้าต่างยังคงอยู่แล้วก็ทำกระจกนี่ลูกค้าให้ดีไซน์กระจกเป็นซุ้มโค้งอย่างนี้เลยนะฮะโอ้นั่งได้สองคนสบายๆเลยนะลูกค้าก็จัดหาชุดที่นั่งสีให้ล้อๆ match match กันมือจับน่ารักมากลูกค้าให้ใส่เป็นสีชมพูเหมือนกัน pink gold เหมือนกันนะครับ ข้างๆก็เป็นที่เก็บของอาจจะวางกระเป๋าโชว์กระเป๋าวางเครื่องสำอางได้หมดนะฮะโต๊ะเครื่องแป้งถ้ามีขนาดใหญ่ๆบางทีผมก็จะช่วยแนะนำดีไซน์ฟังก์ชันเรื่องของตู้วางด้านข้างให้โต๊ะเครื่องแป้งถ้าจะให้เพียงพอหนึ่งคนไม่ต้องมีตู้เนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนก็ถือว่าเพียงพอนะครับแต่ถ้ามันสักประมาณเมตรเมตรยี่เนี่ยผมอาจจะแนะนำให้มีลิ้นชักมีที่เก็บของเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะจริงๆเรานั่งเนี่ย เจ็ดแปดสิบ เซนคนเดียวเนี่ยนั่งสบายๆโอเคครบถ้วนกระบวนความก็มาจบกันสวยๆที่ห้อง master นี้ก็จัดเต็มไม่แพ้ข้างล่างเลยโดยเฉพาะตู้เสื้อผ้าใบนี้ที่ต้องบอกว่าเสื้อผ้าใส่ได้โอ้โหหลายร้อยตัวมากเยอะใหญ่มาก L ชุดนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดระยะประมาณห้าเมตรได้เลยนะรวม L แล้วเนี่ยถ้าพูดกันก็คือต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่ extra เหมือนกันสำหรับตู้เสื้อผ้าใบนี้นะครับก็พามาชมรีวิวครบถ้วนกับความพิเศษของหลังนี้งาน บิ้วอิน เป็นงาน modernclassic หรือบางคนจะเรียกว่า contemporary เป็นงาน modern contem ก็ได้สวยครับเอาไปเป็นไอเดียได้คือการเดินเส้นอลูมิเนียมสีทองสี rose gold คาดคู่กับคิ้วไม้ทำให้งานคุณลูกค้าโดดเด่นไม่ซ้ำใครเนี่ยครับหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่หาเวลามารีวิวให้ได้เลยเพราะว่าไม่ได้ทำกันบ่อยๆแล้วผมเชื่อว่าลูกค้าที่ติดตามเรา อี พี นี้น่าจะได้ไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามใน อี พี นี้นะครับอย่างไรแล้วหากสนใจต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับนี่เลยทั้งใน ไลน์ ทั้งใน Inbox Direct Message เข้ามาสอบถามโทรเข้ามาก็ได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องทาง YouTube ของเรารวมถึง TikTok เรามีช่อง TikTok เป็นคลิปสั้นๆเราก็จะตัดคลิปสั้นๆไอเดียคำถามที่พบบ่อยๆไอเดียดีๆมาลงไว้ใน TikTok เช่นกันขอบคุณสำหรับการติดตามใน อี พี นี้หวังว่าจะได้ไอเดียไปใช้ในการตกแต่งบ้านของคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ